ทิ้งไว้ ยินดีต้อนรับสู่คุกนิรันดร์ของคุณ กระโดดเข้าสู่ดินแดนของมันเพื่อเผชิญหน้ากับใบหน้าที่คุ้นเคยทุกชนิด ว้าวทุกคน นี่คือใบหน้าที่คุ้นเคยทุกชนิดนะครับผมทุกคนใครวะเนี่ย ไม่ว่าเป็นเพื่อนหรือศัตรูหรือทั้งสองอย่าง คุณจะต้องพบพวกเขาในบางจุด ผู้รอดชีวิตปกป้องเพื่อนร่วมทีมของคุณและทำภารกิจให้สำเร็จ และเอาตัวรอดจนกว่าเอ่อตัวจับจะนับถึงศูนย์ เมื่อคุณตัดสินใจเข้าเข้าเข้า คุณจะไม่สามารถเข้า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 ได้ ช่างมันเถอะนะครับผมทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเจอกับใบหน้าที่คุ้นเคยเหล่านี้แล้ว เมื่อเรากดคลิกที่นี่ โอ้ทุกคน เอ่อเหมือนตอนนี้เขากำลังแข่งกันอยู่นะ เดี๋ยวผมดูได้ไหมเนี่ย อ่ะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เหรอ อุ้ยน่ากลัวนะเนี่ย แล้วก็อันนี้คือ อ๋อเหมือน Dead by Daylight แน่นอนเลย อุ้ย แล้วมียิงปืนด้วย อ๋อ มันเป็นแบบความสามารถพิเศษของบางตัวนะครับผมทุกคน ส่วนคนนี้กำลังแก้เครื่อง โอ้โหจ๊ะเอ๋เอ้ย น่าสนุกอะเนี่ยทุกคน มีการแบบปล่อยสกู skill อะไรด้วย
I love knocking out teeth.
มีแข่งเป็นหินด้วย แล้วทำไมคนนี้เขายังไม่ตายอีกเนี่ย คือแบบฆาตกรจะต้องตีกี่รอบเขาถึงจะตายอะทุกคน ทุกคนเวลาจะหมดแล้ว เอ้า อะไรอะเวลาเพิ่ม โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเนี่ย โอ้ทุกคนผมสงสารคุณผู้ชายคนนี้เลยอะแบบจะรอดอยู่แล้วแต่เพื่อนดันมาตายอะ โอ้โหแล้วโดน โดนดัก โดนแซนด์วิชทุกคน อุ้ย เรียบร้อย โอ้โห มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย อยู่ดีก็แบบเพิ่มเวลา โอ้โห อย่างที่เลยฆาตกร ผมเป็นฆาตกร อ๋อไม่ใช่ฆาตกร เขาบอกฆาตกรเฉยๆผมเป็น noob อะทุกคน ทำอะไรได้วะเนี่ย เอาเป็นว่า อ๋อเนี่ยมี skill Bloxy Cola มีดื่ม Bloxy Cola ด้วย ผมตามผมตามพี่หล่อคนนี้ไปแล้วกันนะครับผมกด C กด control control อ๋อเพื่อ shift lock อย่างนี้เหรอ พี่ ผมเล่นไม่เป็นอ่ะพี่ พี่ก็เห็น skin ผมพี่น่าจะรู้แล้วนะพี่ อย่างนี้ เอาแล้วมี stamina หมดด้วย อยากตาย อ่าเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย กด F อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยเริ่มต่อทุกจุด อ๋อ อย่างนี้เหรอ อ๋อ อย่างนี้ อันนี้ก็ต้องอ้อมมาอย่างนี้ ชึบแล้วก็หนึ่งแล้วก็หก สวย โอ้โห นานนะเนี่ย ฆาตกรมาทำไงวะ เอ้าโอเคเพื่อนเสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวผมตามหน้าหลอกคนนี้ไปแล้วกัน โอ้ฆาตกรโอ้ อ้าอ้า อย่าอย่าอย่าเข้ามาฮัลโหลอย่าเข้ามา แต่มีได้หมดเออสอง Bloxy Cola Bloxy Cola ดื่มดื่มโดบโดบโดบเร็วเร็ว เร็วโอเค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 เออกดสองกด R ว้าอะไรวะเนี่ย แล้วก็ตายเลยอ่ะมันทำยังไงอ่ะทุกคนคือแบบผมว่าตัวละครผมน่าจะกากเกินไปว่ะมันเปลี่ยนตัวละครได้ไหมอ่ะเปลี่ยนตรงนี้เหรอ Inventory อ๋ออันนี้คือฆาตกรผู้รอดชีวิตมี noob ผมมี noob แค่ตัวเดียวเองอ่ะผมอยากได้ตัวใหม่ๆอ่ะทำยังไงอ่ะ นี่หรอร้านค้าเราต้องซื้ออย่างนี้เหรอ อ๋อใช้เงินในเกมซื้อมีสามร้อยห้ามีหลายตัวให้ซื้อเลยนะครับผมทุกคนแต่ว่าตัวที่ผมจะเก็บตังค์ซื้อเป็นเอ่อคนส่งพิซซ่าแล้วกัน พูดได้ไหมเนี่ยคุณดูอะไรอ่ะใช่ฉันพูดได้นั่นมันแปลกเหรอฮ่า <laughs> ไอเมลกวนประสาทจะจับทำต้มแหลงเลยโอ้มาแล้วนอนหลับ โอ้ โอเคสวัสดีเพื่อนโอ้คนคนเกาหลีคนจีนคนอะไรวะเนี่ย อันนี้อยู่ใกล้กันก่อน ซื้อเหมือนผมกำลังเล่น Five Nights at Freddy's อยู่เลยยังไงวะเนี่ย โอ้โหต้องอ้อมอย่างนี้เลยเหรอโอ้เพื่อนแก้ได้แล้วอู้ไวจังเลยอะแต่ stamina เสียไวมากเลยอะมันมีวิธีแบบเพิ่ม stamina ไหมเดี๋ยวเราช่วยเพื่อน ชื้อ ชื้อโอเค ประมาณนี้วิธีการเล่นประมาณนี้ไปตามไปตามเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดสวัสดีเพื่อนนายก็ noob เหมือนกันเหรอเป็น noob ที่มี skin ฆาตกรนี่หว่า อุ้ย <laughs> โดนยำยำยำตายอุ้ยอย่าให้มันเห็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วย อุ้ย จะตาย no บ็อกซี่โคล่า ดูบเร็วๆดูบ อุ้ย stamina no stamina โอเค stamina มาแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าโดนตีอีกแล้วอู้ห้องตันด้วย โดนโดนโดนเล่นในห้องนอนเลยทุกคน no ตายผมตายเรียบร้อยโอ้ยผมตายคนเล่ตลอดเลยอะคือแบบพวกมันทั้งหมดเป็นของคุณโอ้ น่ากลัวว่ะไอตัวนี้ โคตรเถื่อนเลยแล้วคนอื่นก็คือแบบอยากรู้อยากเห็นกันนะดูดิฆาตกรก็อยู่ตรงนั้นเพื่อนนายมามุงอะไรตรงนี้เนี่ย เขาจะเข้าไปทำไมกันนะเข้าไปช่วยเข้าไปอ๋อเข้าไปปั่นไฟอ๋อ no อ๋อไม่ใช่ตกใจหมดเลยโอเคโอเคอันนั้นอันนั้นตัวจริงอะนะฆาตกรจริงโอเคโอเคมันมันไล่อุ้ยรู้สึกจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะเนี่ยอาจจะเป็นแบบคนที่เติมมาแต่ว่าเล่นไม่ค่อยเป็นก็ได้ทุกคน โอ้ว้าวเขาเพิ่งฆ่าคนไปเลยแล้วเขาที่ดีก็คือเมื่อเขาเข้าใกล้เราแล้วมันจะมีเสียงนะครับผม เข้ามาแล้ว มาแล้ว หรือบอกว่าไม่เห็นสุดยอดเลยทุกคนเขามองไม่เห็นโอเคไม่มีขอแค่ไม่มีคนตายทุกคนจบ เย้ หล่อที่ <laughs> ยืนเป็นแบบนั่งเป็นแบบบอยแบนด์เลยทุกคนอ้าววิ่งได้เงินมาเยอะมากตอนนี้เราจะสามารถซื้อได้แล้วมั้งเนี่ยทุกคนเป็นอีลอตเป็นผู้ส่งพิซซ่าแล้วกัน ซื้อมา ใช่โอเคได้มาแล้วเงินเหลือเงินหมดตูดเลยทุกคนหลังจากที่ซื้อไปแล้วอะอ๋อเลือกเป็นอีลอต อ่าอุ้ย <laughs> มีคนมีคนช่วยกันโอ้ ฆาตกรเหรอนะนั่นคือเจสันเหรอ คืออะไรเอ้าแล้วตายไปแล้ววัดโอ้แต่ผู้หญิงคนนี้นี่คือเหมือนเป็นฆาตกรมากเลยนะแบบเป็น skin น้ำแข็งอะ โอ้ฮัลโหลมี ปาพิซซ่าใส่เอ้าแล้วปาใส่ทำไมเนี่ยมันทำอะไรได้อะ เจสันอยู่ข้างหลังเลยทุกคนสุดยอดอยู่ข้างบนนี้แหละถ้ามันย่อได้นี่ผมย่อไปนานแล้วนะผมว่าเพราะแบบมันจะได้ช่วยเราแอบไงแต่มันทำไม่ได้ทุกคนโอ้มีคนตายแล้ว my god น่าเสียใจจังเลยผมหวังว่าอย่าตายหมดแล้วกันนะเพราะว่ามันจะทำให้เจสันมุ่งเป้ามาที่ผมโอ้ no ผมเริ่มกลัวละผมเริ่มกลัวละผมเริ่มกลัวละ ลงไปไม่ได้หรอมันกระโดดไม่ได้เลยอะทุกคนเดี๋ยวผม <laughs> แอบแอบต้องแอบก่อนคือผมได้ตัวใหม่มาแต่ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้เลยอะแล้วคุณผู้ชายคนนั้นก็ยัง <laughs> วิ่งหนีฆาตกรต่อไปเออแล้วเพื่อนสามคนนะคะผมเพื่อนที่แสนดีของเขากำลังยืนดูอยู่ทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันผมเห็นคุณผู้ชายคนนี้เขาไล่ฆาตกรโอ้ตายแล้วเรียบร้อยอพยพไปแล้วคุณผู้หญิงไปแล้วหนึ่ง โอ้เดี๋ยวทำไมฉันต้องอยู่คนเดียวเหรอเพื่อน โดนไปละอี เนี่ยโอ้อีมันมันทำอย่างนี้โอเคโอเคด้วยจะตายโอ้มันมาแล้ว เพื่อนอย่าทิ้งได้ไหมเนี่ย นี่เดินหลบจุกจุกจุกเขาเรียกว่าจุก จุก no ฆาตกรคือไม่ใช่ผมอีกแล้วโอ้โอ้ my god เดี๋ยวผมจะทำตัวเป็นนักบุญที่ดีผมจะฮิวเพื่อนสวัสดีเพื่อนนะเราจำได้อะเธอคือคนที่ทิ้งเราใช่ไหมยืนดูเพื่อนตายกับเราแต่ว่าเธอทิ้งเราเนี่ยไอ้สองคนนี้เลยทุกคนเล่นตัวเดิมเลยไอ้สวัสดีครับพี่นักกล้ามพี่นักกล้ามของเรากลับมาแล้วเอ้ยแต่ไม่ใช่นักกล้ามนะนี่อันนี้มันเป็น skin แบบเออทหารแทนนะครับผมเดี๋ยวนะฆาตกรมันอยู่ด้านล่างไม่ใช่เหรอแล้วเพื่อนเพื่อนลงไปแบบสนุกสนานมากเลยเอาเป็นว่าเราอยู่ใกล้เพื่อนมาดีกว่านะครับผมทุกคนจะได้แบบเผื่อฆาตกรเดินมาหาเราเขาจะได้เดินไปหาเพื่อนเรามากกว่าที่จะเดินมาหาเราอะนะมั้งเย้แล้วเพื่อนกำลังวิ่งหนีทรหดอยู่แล้วเพื่อนตายแล้วโอ้ ยังไงมาแล้วสวัสดีเพื่อน คุณผู้หญิงคุณแก้ generator นะคะที่ฆาตกรอยู่ระยะเผาขนเนี่ยนะเป็นเอ่อช่างซ่อมไฟที่ไฟอนาคตซะเหลือเกินนะครับผมผมไปกับคุณผู้หญิงดีกว่ากลัวฆาตกรอย่าอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาบอกว่าอย่าขึ้นมา เอาไปแล้วทำไมปลาใกล้ยังเลยวะโอ้รู้ไหมเพื่อนว่าการโยนพิซซ่าครั้งหนึ่งมันใช้ มันมัน cooldown เยอะมากเลยนะเพื่อนแล้วพิซซ่าหายไปแล้วโอ้โหเสียดายอ่ะกินทิ้งกินขว้างกันทุกคนเขาตายอยู่ข้างบนแน่นอนเลยเพื่อนรีบลงมาเร็ว เพื่อนเราพร้อมแล้วเอาพิซซ่าไป เอาไม่ปาล่ะโอ้โหเมื่อกี้แบบถ้าเกิดแบบผมปาเพื่อนนี่คือหลอกมาเลยนะเพื่อนเอาไป no นั่นแหละเพื่อนเก็บพิซซ่าโอเคอุ้ยเพื่อนเพื่อนเล่นเพิ่มมาเยอะมากเลยอะเฮ้ยผมว่าผมเป็น support ที่ดีเนี่ยทุกคนอุ้ยแล้วอะไรวะน่ะ what เฮ้ยมีบล็อกด้วยเหรอมันบล็อกยังไงอะกด B กดไม่รู้อะไม่รู้กดอะไรอะแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาหานะครับผมทุกคน โอ้ โดนตีได้ไงอะ ไปแล้วเฮ้ยเขาไม่สนใจผมสุดยอดโอ้มีคนตาย no เปิดร่างตาแดงแล้วเพื่อนเอายาหยอดตาไหม ใครใครกินวะน่ะแต่ละตัวมันก็จะมีท่าฮิวเป็นของตัวเองด้วยนะ ยกเว้น noob อะ noob เป็นตัวเริ่มต้นอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันโอ้โดนฆ่าเป็นศพไปแล้วเพื่อนเออเราลากสัมภเวสีมาให้แล้วเพื่อนนำนำนำอุ้ยผมเลเวลสองแล้วโอ้เราได้เราได้เงินเยอะด้วยนะรักษาผู้เล่นน่ะเพราะว่าผมชอบเล่นตัวนี้ว่ะโอ้เพื่อนใกล้ตายเพื่อนต้องการพิซซ่าเพื่อนเอาไป ไปแล้วอ่ะผมผมว่าไกลเกินที่จะให้นะพิซซ่าเพื่อนพิซซ่าเอาไหมเอาพิซซ่าไหม เอาไป เอาเพื่อนตายไปแล้วโอ้โหอุตส่าห์ให้พิซซ่าเพื่อนเรามาช่วยแล้วมันยำน้ำนำเอาส่งพิซซ่าไม่ได้อู้ ไกลจริง no one no เอา what the heck มันเดินมาโคตรใกล้เลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้แล้วผมคือแบบกลัวจัดเลยไงเป็นผู้เล่นใหม่โอเคนะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าสนุกพอสมควรเลยนะก็เออได้ลองตัวละครหลายตัวเลยแต่ว่าก็ไม่หลายตัวหรอกนะได้ลองแค่ตัวเดียวแล้วก็ไม่ได้เป็นฆาตกรด้วยแล้วก็เอ่ออาจจะมี part สองนะครับผมทุกคนเพราะว่ามีตัวละครให้เราเล่นอีกโคตรเยอะเพราะอาจจะไปฟาร์มมาแล้วก็มาเล่นก็ได้นะ